ค่ะทุกคนอันนี้ก็อย่างที่ดูคลิปรีวิวแกะพัสดุซองกันน้ำไปแล้วนะคะ แล้วก็ จะมา ทดสอบกันว่าใช้ได้ไหมใน EP นี้นะคะ ก็คือ EP 2 นั่นเองนะคะ โอเค ตอนนี้ก็กำลังจะเดิน ไปหยิบทิชชู่หรือผ้าแห้งนะคะ มาใส่เพื่อทดลอง ไปดูกันเลย ได้แล้วนะทุกคนปรากฏว่าหาทิชชู่ไม่เจอก็เลยต้องใช้ผ้า แห้งนะคะ แห้งแห้งสนิทนะ แล้วก็เอาไป ใส่ ในซองกันน้ำกัน นี่ตอนนี้แดดจ้ามากนะคะ ไม่ใช่แดดสิมันเป็นแบบ ตะวันกำลังจะลงนะ เพราะว่า จะ6 โมงแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะ ตอนนี้ดูหลังนะคะ ที่เห็นอยู่คือบ้านของเราเองนะคะ ไปพอหาผ้าเสร็จเราก็ต้องมาหา ภาชนะหรือขันก็ได้นะ ที่สามารถ ใส่ได้นะคะอันนี้ก็จะใช้เป็นอันนี้ นี่นะคะ ใส่น้ำแล้วก็เอาซองกันน้ำและผ้านะคะ ใส่ไปทดสอบ ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนตักน้ำใส่แล้วนะคะ น้ำอะไรก็ได้นะ ใส่ไปประมาณนึงนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง แล้วก็ จะใส่ผ้าลงไปในนี้ โอ้ นะคะ ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวขอใส่ก่อน ตอนนี้ก็ได้แล้วนะคะ ใส่ลงไปแล้วตื่นเต้นจะได้ไหม โอเค นี่ล็อกให้สนิทเลยนะ นี่ค่ะล็อกสนิทแล้วนะ 1 2 3กดค่ะ ตอนนี้ก็หาอะไรมากดไว้นะคะ ประมาณ 5-10 นาทีแล้วก็มาดูกันว่ามันจะ เข้าไปอยู่ในนี้ไหม ลุ้นๆ นี่นะคะ ตอนนี้ก็กดไปได้สักพักแล้วนะ ก็รอไปจนประมาณ 10-20 นาทีนะคะ กดไปนะคะ แต่อย่าแรงนะ โอ๊ย ค่ะ นี่นะ เราก็จะแบบสามารถถ่ายรูปกล้องหลังได้ กล้องหน้าก็ถ่ายได้เหมือนกัน กล้องหน้าก็จะถ่ายทางนี้ นี่เห็นปะห้องช่องว่างๆ มีหลายลายนะคะ ให้เลือกเลย แต่เราเลือกลายนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวมาเจอตอนเสร็จแล้วกัน นี่ตอนนี้ครบแล้วนะคะ <laughs> จะหงายท้อง โอเคนะคะ ก็ครบแล้วนะคะ 10 นาทีของเรา ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าผ้าจะยังไม่ค่อยเปียกนะ ไม่รู้เดี๋ยวไปแกะดูกัน ถึงขั้นตอนที่ลุ้นระทึกมากนะคะ โอเค เดี๋ยวไปหยิบผ้ามาเช็ดก่อนนะ ก่อนที่เราจะแกะดูนะคะ เราก็ต้องไปหยิบผ้ามา ผ้าแห้งๆมาเช็ดรอบซอง แล้วก็มือ เช็ดมือให้แห้งเลย นะ ด้วยน้ำเข้าหูเยอะมาก ตอนนี้หูอื้อแล้ว แค่ ก็เช็ดนะคะ นี่เช็ดให้สะอาด ให้มันแห้ง โอเค แห้งแล้ว โอ๊ย โอเค มาแกะนะคะ ก็เปิด แฮมดาดาแฮมแฮมแฮม ก็ยังมีน้ำเข้าไปได้แค่ตรงนี้อ่ะ เปียกไหม ลุ้นลุ้นลุ้น เฮ้ย ทุกคนไม่เปียก นี่มันยังมีอื่นๆนะคะ แต่ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะไปลองทดสอบนานๆดูมั่ง อันนี้แค่5นาที เกือบ10นาทีประมาณ8นาทีนะคะ ด้วยผ้านี้นะ แห้งบิดนะ บิดให้ดู ไม่มีน้ำเลย ยอด ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ใครที่สนใจอยากได้ซองกันน้ำอันนี้นะคะ ก็ไปติดต่อช่องทางในตรงนี้เลยนะคะ หรือไม่ก็ถ้าเกิด เราไม่ได้ใส่ไว้ตรงนี้ก็ จะไปใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ ก็กดดูได้ หรือใต้คอมเมนต์ หรือคอมเมนต์ ถามก็ได้นะคะ โอเค บ๊ายบาย นี่นะคะ ก็สามารถไป โอ้โห ลมแรง สามารถไปสอบถามได้ที่เฟซนี้นะคะ ปึ๊บ